สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านคูสว่าง ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือวัดบ้านคูสว่าง ตอนนี้วัดเพิ่นกำลังต่อเติมอาคาร เพื่อเป็นที่พักสงฆ์ครับ นี่คือโบสถ์ของวัดครับ สร้างเพื่อเฉลิมฉลองครองราชย์ 50 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ ถือเป็นโบสถ์ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ บ้านคูสว่างชุมชนเพิ่นนับถือศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์นะครับ นี่คือโบสถ์ของพี่น้องชุมชนที่นับถือศาสนาคริสต์ครับ ช่วงนี้โบสถ์เพิ่นกำลังปรับปรุงทำความสะอาดให้สวยงามอยู่นะครับ และชุมชนบ้านคูสว่าง ถือเป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคีอีกชุมชนหนึ่ง และเป็นชุมชนที่ร่วมสืบทอดวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นี่คือโฮงเรือของชุมชนบ้านคูสว่างครับ อยู่นี่มีเรือดังๆหลายลำครับ บ่ว่าจะเป็นเรือเทพนิมิต33 เป็นเรือขนาด 55 ฝีพาย ถ้าเว้าถึงเรือเทพนิมิต33 ปัจจุบันฝั่งอีสานใต้ บ่ว่าสิเป็นอุบล ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ บ่มี FC เรือยาวผู้ใดสิบ่ฮู้จักเรือลำนี้ครับ ความเก่งกาจของเรือลำนี้ได้ถ้วยเกียรติยศหลายใบ และถ้วยพระราชทานอีกหลายใบ และนอกจากนั้นอยู่นี่ยังมีเรือดังอีกลำหนึ่ง ประเภทเรือ 30 ฝีพาย นั่นคือเรือย่าบุญโฮม เรือลำนี้ก็โด่งดังเช่นเดียวกันครับ บ่ว่าสิเป็นสนามใดที่มีการแข่งขันเรือประเภท 30 ฝีพาย เรือย่าบุญโฮม จะต้องเป็นหนึ่งในหลายหลายลำที่ร่วมทำการแข่งขัน และนี่คือท่าน้ำที่เคยใช้ทำการแข่งขันเรือยาว และเป็นท่าซ้อมเรือของทีมเรือบ้านคูสว่าง บ้านคูสว่างเป็นชุมชนขนาดกลาง มีครัวเรือนอยู่ประมาณ 200 ครัวเรือน และมีประชากรอยู่ประมาณ 900 คน มีโรงเรียนอยู่หนึ่งแห่ง และมีวัดซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่สองแห่ง เป็นวัดของศาสนาพุทธหนึ่งแห่ง และเป็นวัดหรือโบสถ์ศาสนาคริสต์อีกหนึ่งแห่งครับ ผมนำภาพและบรรยากาศความสวยงามของชุมชนบ้านคูสว่างมาให้ FC ทุกท่านได้ชมกันครับ บ้านคูสว่างตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำมูล โดยสร้างบ้านเฮือนยาวไปตามลำแม่น้ำมูล สองฝั่งถนน นี่คือภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านคูสว่าง ผมนำภาพบรรยากาศมุมสูงมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เคยอยู่บ้านคูสว่าง หรือเกิดอยู่บ้านคูสว่าง แต่ไปทำมาหากิน ไปค้าขายอยู่ต่างจังหวัด ได้เห็นภาพนี้สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนตนเอง มีโอกาสสิได้กลับมาเยี่ยมบ้านตนเอง มาพัฒนาชุมชนบ้านเกิดตนเอง ที่นี่บ้านคูสว่าง ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ